สวัสดีค่ะพี่น้องฮอดแล้ววัดป่า
หลวงพี่อยู่บ่เนาะ
วัดป่าบ้านหยังบ้านโนนแต่พุ่น
ว่าแล้วเขาไปในเฮียนหรอบ่
อืมแต่
ว่ามันแม่นอยู่ติ
ว่าแล้วเขาไปอั่น นั่นเฮียนหรอติตั้งบุญคุณแหม
อาสิก็สิบ่อยู่วัดนี่ติ
หาโมงหกโมง
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงใต้
อยู่
อีกหนึ่งร้อยเมตรกลับรถ
หลวงพี่อยู่ไสเนาะ
ครับ
ถามเบิ่ง ตอนนี้เรามาถึง วัดป่าบ้านโนนแต่แล้วนะคะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้หาหลวงพี่บ่เห็น คือแม่นหลวงพี่เข้าบ้านแล้วบุ มันแม่นวัดนี้ซ้ำบ่ล่ะแม่
จักหรอก เราส่งบ่แท้ได้ซะนะ
ก็นี่แหล้ว ได้ความว่าจะได้
เดี๋ยวโทรถามก่อน
โทรถาม อุปัฏฐาก บ่แม่นมาผิดวัดติราชัน คือจั่งใด
วัดนี้ล่ะ
แม่นอยู่บ่
โอ้ทางแห้งครับวะ
ลองเจน
อยู่ไสเริ่ม
อยู่วัดครับ
วัดใด
วัดวัดใดอะ
วัดป่าเดี๋ยวผมส่ง location ให้
บ่แม่นวัดป่าบ้านโนนแต้แม่นบ่
บ่บ่เข้ามาในป่าที่ลึกๆสิ
แม่
มันเลิกแท้
แสดงว่าคนละวัด
ไปเอาคนละวัด
มาผิดวัด
นึกว่าแม่นอยู่อั่นวัดป่าบ้านเจ้าของ
เข้ามาอีกเข้ามาในอันอันนี้ สิเข้ามาอีกนี่บ่ครับ
เออนี่อยู่บ้านโนนแต้ตัวนี้
อยู่วัดป่าติ
เอออยู่วัดป่า
มาผิดวัด
มาผิดวัดแล้ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมส่ง location ให้
โอเคครับ
ที่จริงก็เผาอยู่พุ่นล่ะแต่ว่าเพิ่นให้มาจำอยู่พี้
อ๋อโอเคครับครับ
ครับ
มาผิดวัดแล้วพี่น้อง
ว่าแล้ว สัมพอเนาะถามมัน ถามหลวง
ถามหลวงพี่เพิ่นเป็นงงๆอยู่ก็เลยว่าโอ้
หลวงพี่ว่าหั้นเพิ่นก็งงง
ว่าเพิ่นอยู่พุ่นติอิหยังก่อนโนนวัดป่าโนนไทยบ่เพิ่นว่า
เอาละค่ะพี่น้องบัดนี้
เดินทางต่อก่อน
<laughs> เดินทางเดินทางต่อก่อนนะคะ ป๊าดเอาละค่ะพี่น้องบัดนี้
วัดแล้ว
มาถือวัดแล้วบัดนี้
เอาอันพระพุทธตุ่มตัวนี้
ทางเขามานี่เป็นทางดินแดงนะคะพี่น้องเขามาเลิกเติบเป็นกิโลสองโลอยู่พูดอุปถากลืมใส่ใจเกินร้อยกำลังถูศาลาอยู่ค่ะพูดนะถูไวๆอยู่ <laughs> จอดนี่ละ
เออบ่มีซองคือซองใส่ปัจจัยให้เรา
ไปวัดกันเด้อบัดนี้พี่น้อง